ตอนนี้ ถามว่า Lazada คิด กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Lazada คิดกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คือ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว วิดีโอนี้จะสอนนะครับ เนื่องจาก มี ผู้ติดตามนะครับได้ เม้นให้ผมทำเกี่ยวกับ สอนตั้งราคาขายเนาะว่า Lazada จะคิดค่าธรรมเนียมอะไรบ้าง กับทางร้านจะคิดกี่บาทยังไงนะครับ เดี๋ยว ทีนี้ ใครที่ยังไม่ทำนะครับยังไม่ได้เริ่มต้นในการขายออนไลน์หรือว่าหารายได้เสริมนะผมแนะนำนะ คือนี่เลย รายได้เดือนที่แล้วปกติทุกเดือนนะครับ ยอดประมาณเนี่ยแสน 100K ขึ้นนะ ทีนี้ ทำไมถึงว่าผมถึงบอกว่าให้รีบทำนะเพราะว่าตอนนี้ ก็ค่าธรรมเนียมยังน้อยอยู่นะครับ ทีนี้ผมคาดว่าประมาณ มันจะเพิ่มไปปีละเปอร์เซ็นต์นะค่าธรรมเนียมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่า Lazada คิดค่าธรรมเนียมอะไรบ้างครับ เดี๋ยวแบบสดๆเลยแล้วกัน ก็คือ เดี๋ยวผมใช้เป็น ครับ Lazada นะครับ คิดนะครับคิดค่า อะไรค่าธรรมเนียม ธรรมเนียม อะไร บ้างนะครับ กับผู้ขายนะครับ มันก็มีไม่มากหรอกนะครับ เดี๋ยว กำหนดเลยนะครับก็คือ ตัวใหญ่ๆนะ หนึ่งนะ ก็คือ ค่าธรรมเนียม การขายนะ การขาย นี่สองคืออะไร ค่าธรรมเนียม ตอนนี้เขียนค่าธรรมเนียม ตัว ตัวอะไรครับธุรกรรม ธุรกิจ ธุรกรรม การชำระเงิน ธุรกรรมการชำระเงิน ทีนี้ ค่าธรรมเนียมการขายตอนนี้นะครับตอนนี้ ถามว่า Lazada คิด กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Lazada คิดกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือ 2% นะครับ ทีนี้บวกกับ VAT นะครับภาษี มูลค่าเพิ่มนะครับ 7% เป็นอะไรบวกกับ VAT 7% มันจะเท่ากับ 2.14 นะครับ 2.14% นี่คือค่าธรรมเนียมการขายนะครับ แล้วเราจะคิดค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยจากอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ทีนี้ ผมลบออกก่อน ตรงนี้ 2.14 นะ 2.14 นะครับ เขียน 2.14 ตรงนี้นะครับ Lazada คิดเท่ากับนะครับ2 จุด อะไรครับ 2.14% นะครับ อันนี้แบบ basic ก่อนนะถ้า advance หน่อยว่าตัวนี้มันมายังไงยังไงนะครับเดี๋ยว จะ ทำคำนวณเป็น EP ต่อๆไปนะครับ ถ้าอยากรู้ลึกนะครับอันนี้ ทีนี้ค่าธรรมเนียมธุรกรรมนะครับการชำระเงินล่ะคืออะไรก็คือ เคยได้ยิน ค่า COD ป่ะเก็บเงินปลายทางอะไรที่มี 2% 2% 2.5 2.3% อะไรที่พวกเคอรี่เก็บ ตรงนี้นั่นแหละครับก็คือค่าธรรมเนียม ธุรกรรมการชำระเงินนะครับ ตอนนี้ จะคิดที่ 3.21% นะครับ ก็คือ 3% แล้วก็ บวก VAT นั่นแหละ 7% นะครับมันก็คิดรวมไปก็เป็น 3.21% นี่ครับค่าธรรมเนียมพื้นฐานนะครับ basic เลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ดูนะครับ basic ยังไง เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนะ เอาแบบ ย่อตัวนี้ก่อน ชึบ basic ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้ไปแล้วกัน ไปเพจใหม่ 2.14% ใช่ป่ะ เดี๋ยว ทีเนี้ยไอ้ 2.14% ผมจะให้ราคาสินค้านะเดี๋ยวเขียนมาเดี๋ยวราคาสินค้านะ ราคา ที่เราขาย สมมุติว่า เรา อันนี้แบบคร่าวๆก่อนนะครับ สมมุติว่าเราซื้อของซื้อสินค้ามา ซื้อเป็นชิ้นชิ้นต่อชิ้นแล้วกันสมมติผู้เริ่มต้นใหม่เนาะแบบผมทำเริ่มแรกผมก็ซื้อเป็นชิ้นแบบ เป็นแบบฟลิปอะ dropship ก็ได้นะ มันเท่ากับ นะราคาทุนนะ สมมติ เขียนอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยราคาทุนนั่นแหละ ราคาทุนนะครับรวมค่า ขนส่งทุนนะทั้งหมด สมมติเราซื้อหูฟังมาเนาะราคา ทั้งหมดเลยก็คือ379 บาท ทีเนี้ย เห็นไหมเราจะมาตั้งขายเท่าไหร่ ตั้งขายเราจะลืมตรงนี้นะครับเบสิกเลยนะครับ ทีนี้มันจะมี ที่ผมทำประจำก็คือการเข้าร่วมพวกแคมเปญแล้วก็โปรแกรม ไอ้ตรงนี้ค่าพื้นฐานแบบเรา ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมอะไรเลยนะครับก็คือจะเสียตรงนี้อยู่แล้วเป็นมาตรฐานนะครับ ทั้ง2แพลตฟอร์มนะทั้ง Shopee Lazada เหมือนกัน สมมติเราเท่านี้ ทีนี้ เราจะเอามาขายใช่ไหม <coughs> เราต้องบวกราคาเพิ่ม เดี๋ยวผมคิดเลขให้ดู อันนี้ทุนนะครับ379นะ379นะ แล้วก็คูณนะ เวลาคูณนะครับ ให้คูณเป็น2เท่าคูณ2ไปเลยนะ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ นี่แหละเราจะเอาไปตั้งราคาขายนะครับก็คือ758 758จำไว้นะครับ จะตั้งขายนะครับ จะตั้งขายที่ ขายนะครับเท่ากับ758นะครับ ทีเนี้ย มือใหม่ส่วนใหญ่ ยังไม่รู้เราต้องไปทำโปรโมชั่นไอ้ที่เขาเรียกป้ายเหลืองนะครับ ใน EP นี้ผมยังไม่สอนเรื่องป้ายเหลือง ผมจะสอนว่าเราเสียอะไรบ้าง เราเสียอะไรบ้างตอน เข้าไปขายใหม่ๆเราจะเสีย2ตัวนี้ ไอ้ค่าธรรมเนียมการขายอ่ะปีหน้าผมคาดว่าจะขึ้นเป็น3นะครับ เพราะว่า ทางแพลตฟอร์มเริ่ม ที่จะอะไรครับกลับมาทำกำไรนะเพราะว่าเขาขาดทุนมาหลายปีนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ 758 ใช่ไหม สมมุติเราขายได้นะ เราไปตั้งขายเลย 758 เรายังไม่ได้ทำโปรโมชั่นอะไรเลยนะ เราก็จะต้องเสียตรงนี้ครับ เสียยังไงนะครับ เสียยังไง ค่าธรรมเนียมการขาย นะครับ เดี๋ยว จะเปิด ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ มันจะต้องเอา แป๊บนึงนะครับ ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ เอาราคาขายนะครับ เอาราคาขายคือ 758 นะ ทีนี้ถ้าเรามีโค้ดส่วนลดในร้านนะครับ มีโค้ดส่วนลด เดี๋ยวเขียนเป็น VCH แล้วกัน voucher นะครับ เท่ากับสมมติ 50 บาท ทีนี้ไอ้ค่าธรรมเนียมการขายตรงนี้นะครับ เราจะต้องเอาไปคำนวณนี้นะ ก็คือ 700 นะครับ ลบอะไรครับ เดี๋ยวผม ลบไป700ลบ5 5 700 700ไม่ใช่700 758นะครับ ลบกับ โค้ดส่วนลดที่เราให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้จะไม่รวมของโค้ดทางแพลตฟอร์มแจกนะครับ จะเอาราคาตั้งราคาขายของเราจริงๆลบนะครับ758นะครับลบ50มันจะเหลือ708บาทใช่ไหม ไอ้ตรง708บาท708เอามาคูณกับ 2.14 2.14 นะครับ ทีนี้ เวลาคูณนะครับผมไม่ได้เปิดตัวเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะผมก็จะเอาไปหาร100เนี่ยค่าธรรมเนียมการขายก็จะอยู่ที่15บาท กว่าๆ 15.2 โดยประมาณนะปัดจาก5เป็น นี่เนาะ มันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จะ ค่าธรรมเนียมการขายนะ จะอยู่ที่15เนาะ อยู่ที่15ผมตีเป็นเลขกลมๆแล้วกัน15เนาะ15 บาท เสร็จแล้วนะครับ แล้วไอ้ตัวค่าธุรกรรมชำระเงินล่ะมันคิดยังไง ตัวนี้นะครับค่าธุรกรรมการชำระเงินนะครับ มันจะคิดแบบ มันจะคิดแบบว่า มันจะคิดอย่างนี้นะครับ ก็คือราคา อะไร เมื่อกี้ ก็คืออะไรครับ708ใช่ไหม7มันก็คือตัวนี้แหละครับ758นะครับ เอามาลบกับ50โค้ด voucher ตัวนี้แหละ มันก็เหลือ708ใช่ไหม ทีนี้ถ้ามันมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee อะไรอย่างเงี้ย Shopee แจกLazada หรือ Shopee เขาแจกโค้ดส่วนลดให้ลูกค้าใช้หรือคูปองอะไร สมมติ Lazada นะครับ Lazada ให้ อีก50นะครับเราก็ต้องเอาตัวนี้แหละลบอีก50ทีนี้ ลบ50แค่นี้ใช่ไหมมันก็รวมมันก็เหลือเท่านี้ พอมันเหลือเท่านี้เสร็จทำไงครับ มันเหลือเท่านี้เสร็จใช่ไหม เราก็ต้องเอาไปบวกนะบวกกับค่าส่งนะครับที่ลูกค้าจ่ายนะครับเท่าไหร่ ในแพลตฟอร์มที่มันออกมาเท่าไหร่สมมติ40 บาทนะครับเราก็เอาบวก40เราก็จะได้698ทีนี้ไอ้698ตัวนี้แหละเราจะเอามาคูณกับ 3.21 นะ คูณ 3.21 เปอร์เซ็นต์นะครับมันจะได้เท่ากับนี่นะครับผมตีไปเป็น 2.5 22.5 แล้วกันเนาะประมาณนั้น ทีนี้ มันก็ได้เป็น 22.5 นะครับทีนี้ตัวนี้แหละ ก็คือค่าธรรมเนียมแบบปกตินะครับที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วเสียอยู่แล้ว ก็คือ15บวก 22.5 37 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็ดูว่า อันนี้เป็นแบบ เราไม่เข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรี coin cashback อะไรเลยนะครับ ทีนี้ เวลามือใหม่เข้าไปผมแนะนำให้เข้าร่วมสักหนึ่งโปรแกรม เป็น free shipping หรือ coin cashback ก็ได้นะเข้าร่วมหนึ่งโปรแกรม ทีนี้มาดูผมมีตารางอยู่ตารางนี้ ถ้านะครับ ยอด subscribe ผมถึง200นะครับผมจะแจกตารางเป็น ตัว ผมเรียกว่า CSPA นะครับก็คือ Calculator Selling Price Assistance นะครับ ก็คือผู้ช่วยตั้งราคาขายนั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ พาไปดูรีวิวคร่าวๆ ตัวนี้เมื่อกี้ทุนเท่าไหร่ เมื่อกี้ทุนเท่าไหร่นะ ทุน379ใช่ไหม ทุน379ทีนี้ถ้ามันมีอยู่2แบบนะครับทุนถ้าเราไม่ใส่ค่าขนส่งตรงนี้ สมมติผมจะแยกออกจากค่าขนส่ง379ลบ45นะ334กับ379สมมติทุนสินค้านะครับ334นะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าตรงนี้บวกราคาเพิ่มนะโปรแกรมมันจะคำนวณให้ ตัวนี้ ผม ใน Lazada แนะนำนะให้เข้าร่วมโปรแกรมถ้ามีเข้าร่วมแคมเปญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละสเต็ปตัวนี้ต้นทุนสินค้าตัวนี้ต้นทุนค่าจัดส่ง เราก็ใส่ไปอย่างนี้ ตัวนี้บวกราคาเพิ่มครับกี่เท่านะครับกี่เท่าตัว ผมแนะนำให้ไม่ต่ำกว่า 1.65 ที่ผมใส่ไว้นะครับ จริงๆควรจะเป็น2เท่านะแบบนี้นะ โปรป้ายเหลืองนะครับเห็นไหม เราจะมีเพิ่มเข้ามาโปรป้ายเหลือง เราจะมี ตัวนี้นะครับอันนี้ ผมให้ไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ลดราคาเมื่อเข้าแคมเปญคืออะไรนะ เดี๋ยวผมมาดู ตัวอย่างให้ดูนะ ตัวนี้ครับเป็นแคมเปญ 11 11 อะไรเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็คือการ ลดราคานะครับเมื่อเข้าแคมเปญนั่นเองนะ ตัวนี้ผมเท่าที่ผมดูนะ Lazada บอกว่า ประมาณ 8-15% แหละบางทีมันเกินนะครับลดแบบ 20-30% ก็มีนะ โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 25% นะตรงนี้ผมจะให้ fix ไว้นะครับ fix ไว้แบบนี้ ตรงนี้นะครับเป็นjoining นะครับ FSS and CCB checking นะครับก็คือการเข้าร่วม โปรแกรมพิเศษนะครับที่แพลตฟอร์มมีให้นะครับจะมี Coin Cashback กับ Free Shipping อะไร Special นะ สองตัวหลักนี้นะครับก็คือที่เป็นที่นิยมกันใช้กันนะ ทีนี้ คุณจะได้เห็นว่าโปรแกรมคำนวณออกมานะครับ รายได้โดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ที่500กำไรโดยประมาณนะครับกำหนดตามนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่เท่านี้นะครับ อันนี้ ก็คือ ราคาตั้งต้นที่เราเอาไปตั้งขายก็คือเท่านี้ โปรโมชั่นส่วนลดก็คือป้ายเหลืองนะครับ ป้ายเหลือง เราจะ ทำราคาป้ายเหลืองที่เท่านี้ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็น ราคาที่เราเข้าร่วมแคมเปญตรงนี้นะครับเอาสินค้าไปเข้าร่วมแคมเปญมันก็จะเหลือ600นะครับ อันนี้ราคาขายจริงเมื่ออยู่ในช่วงแคมเปญนะครับ ก็อยู่เท่านี้พอออกจากแคมเปญมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ถ้าตรงนี้วันหมดอายุ นะครับเป็น period มัน promotion period มันหมดอายุนะมันก็จะเป็นราคาตั้งต้น ทีนี้ ผมมี จริงผมอยากให้มือใหม่นะครับทำทั้ง Shopee Lazada เลยนะครับ ว่าตอนนี้ ทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ยเวลาขึ้น ค่าธรรมเนียมหรืออะไรก็ตามเหมือนกันนะครับขึ้นเหมือนกัน นะ เสร็จแล้วเห็นไหม ตัวนี้ผมก็จะคำนวณออกมาให้กำไรนะครับ ทีนี้เราลองลดตรงบวกราคาเพิ่มดู 1.7 นะ กำไรเราอยู่ที่ 75 ต้นทุนเราเท่านี้กำไร 75 ถือว่า กำไรน้อยนะครับ ทีนี้ เพราะฉะนั้นควรบวกเป็น2เท่านะ เราจะได้กำไรหลักร้อยแบบนี้ถึงจะคุ้มค่า โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับคลิปนี้นะ สำหรับ ขายของใน Lazada นะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะสองตัวนี้ต้องเสียอยู่แล้วปกติเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบนะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัว Calculated Selling Price Assistance เนี่ย หรือชื่อย่อที่ผมตั้งมันมา CSPA นะครับ ก็คือ ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์คนละ1แชร์ยอด Subscribe ผมถึง200นะครับผมจะเอาโปรแกรมตัวนี้แจกให้ใช้ ฟรีๆนะครับเพื่อที่คนที่เข้ามาขายใหม่จะได้ไม่ต้อง พลาดนะครับจะได้ไม่ต้องแบบ ขาดทุนติดลบอะไรนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ